สวัสดีค่ะ ท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย อ่านข่าวแล้วก็อ่านเต็มที่เนาะมันเป็นอาชีพเราหนึ่งในอาชีพที่ เอ ไอ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์เขาทำแทนได้ ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องปล่อย เราก็ต้องวางทุกอย่าง เราก็ควรทำงานอะเราก็ทำให้มันดีที่สุดตามหน้าที่ของเรา สมมุติย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีเนาะว่าแบบอีก ห้า ปีข้างหน้าฉันต้องเป็นอย่างนี้ อีก สิบ ปีข้างหน้าไม่มีเลย เราแค่รู้สึกสนุกกับสิ่งที่เราทำทุกๆวัน lillydear Lily Channel ได้โปรดค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้น้องเดียของเผยนะคะ คือเผยบอกเขาหลายทีแล้ว ถ้าเผยเป็นผู้ชายเผยจะจีบเขา เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือบ้องอะเพี้ยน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 
มาค่ะ เขินจังเลย
เห็นไหม
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ IdearTalk เราอยู่กับพี่เผยค่ะ
สวัสดีค่ะเดีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อันนี้พี่เผยล้อล้อเลียนหนูเหรอคะ
ได้ค่ะก็ไม่มันก็มันก็รู้สึกอลังการดีไงเออ
ล้อเลียนเดียเหรอคะ พี่เผ ย
น้องเดีย
แล้วทุกครั้งพี่เผยรู้ไหมว่าที่ผ่านมาที่หนูอะชวนพี่ทำพวกคอนเทนต์ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คนชอบมาก
<laughs>
เพราะอะไรรู้ป่ะคนไม่คิดว่าพี่จะเต้นได้
ค่ะ
คนไม่คิดว่าพี่จะสนุก เอางี้คนไม่คิดว่าพี่จะสนุกได้
นึกว่าเป็นคนซีเรียสใช่ป่ะ
ใช่
มันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นเพราะว่าข่าวอะพาไป
อ่า
คือหมายความว่าเออข่าวเนาะ มันบางทีมันก็ซีเรียส บางทีแบบเป็นเรื่องมีคนเสียชีวิตเออเป็นเรื่องอะไรที่แบบวิชาการหน่อย
อืม
เป็นนโยบาย เป็นการเมืองอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะแบบ
อืม
มันก็ดูหนักอะพูดง่ายๆคืออันเนี้ยอารมณ์พาไป
อ่าอ่า อันเนี้ยเป็นหนึ่งสิ่งนะพี่เผยขนาดเดียนะอ่านบันเทิงเนาะ
อืม
เดียยังรู้สึกว่าช่วงแบบช่วงไหนที่มีข่าวคนบันเทิงเสียชีวิตยังรู้สึกแบบอุ้ยหดหู่อ่ะ
อ่านข่าวเราก็เราก็อ่านเต็มที่เนาะ มันเป็นอาชีพเราอะนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในข่าว เราเห็นอกเห็นใจ เราสงสาร บางทีเราเห็นแล้วเราก็โมโหกับสิ่งที่แบบทำได้ยังไงอะจิตใจทำด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม โหดว่ะอะไร
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องปล่อย เราก็ต้องวางทุกอย่าง คือไม่ไม่ไม่เก็บกลับบ้าน ไม่เก็บไปเป็นอารมณ์ของตัวเองใจเขา
คือก็เคยเคยมีติดกลับบ้านไป
มีก็มีบ้าง
แล้วพี่มีไปแบบระบายกับกับแฟนไหมพี่วิทย์หรืออะไรเงี้ยว่าแบบทำยังไงให้มันหลุดออกไปสักทีฉันอยากเลิกคิดแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันก็หยุดคิดได้เอง แต่ว่าบางทีก็จะแบบพี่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 เห็นข่าวนี้ป่ะ พี่คิดดูดิแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เป็นฉากๆเลยไปเล่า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 เป็นฉากๆเลย เขาจะอ๋อเหรอ เฮ้ยเหรอ อะไรอย่างงี้ เออ เออ เนี่ยอย่างเงี้ย
คนมีความรู้สองคนเขาคุยอะไรกันนะเวลาเขากลับบ้านเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ค่อยมีสาระหรอกโอ้ก็
เออคน นี้หรอ
มันก็คนปกตินะไม่ใช่ เอ ไอ นะเออก็คุยคุยกันเต็มแม็กเลยเออจะสับสับสับแสงอะไรก็มาเถอะ
อ๋อ เออนี่ไง เออนี่ไง เอ ไอ จะมาเมาส์ละครเมาส์คนอะไรได้สนุกขนาดคนเนาะ
เออจริง
เห็นพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ เฮ้ยคนกำลังให้ความสนใจแล้วก็กลัวพี่เผยใช้คำนี้ว่ากลัว
กลัวใช่ไหม
กลัวโดนแย่งอาชีพ
เออเนี่ยวันหลังเราสองคนก็ไม่มีแล้วนะอาชีพเนี้ยเพราะว่าสื่อเนี่ยติดนะหนึ่งในอาชีพที่ เอ ไอ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์เขาทำแทนได้เพราะว่าเขาสามารถรวบข้อมูลอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเขาสามารถรวบ
ทำหน้าตกงานแล้วอะทุกคนตอนเนี้ยเออ
เอ่อทำหน้าตกงานจริงๆเพราะมันรวบข้อมูลได้อะเยอะกว่าเราเยอะกว่าสมองเราต่อให้เราสองคนนะมาช่วยกันทำอ่านกันตาแตกเลยก็สู้ไม่ได้
นี้เรามนุษย์ทำยังไงอะพี่เผยในฐานะที่เราเป็นมนุษย์อะ
เราก็
อย่าทำหน้าสิ้นหวังสิ
ไม่สิ้น <laughs> ไม่สิ้นหวังก็เนี่ยต้องถามคนดูว่าถ้าเกิดระหว่าง เอ ไอ กับเดียกับเผยที่เป็นคนเนี่ยคือคนดูอยากฟังข่าวจากใคร
พี่เผยว่าอะไรอะชวนมาคุยอะไรอะ IdearTalk วันเนี้ย
เอาไม่เป็นไรค่ะคุยไปเรื่อยๆ
คุยไปเรื่อยส่วนใหญ่ก็คือจะอ่านข่าวแบบจริงๆพี่เผยอ่านทุกประเภทใช่ป่ะหรือว่ามีประเภทที่ตัวเองถนัด
คือชอบเป็นความชอบดีกว่าชอบข่าวต่างประเทศ
ทำไมอะ
แต่อย่างกีฬาอย่างเงี้ยชอบดูกีฬานะแต่อ่านไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันสับแสงอะแต่ละแต่ละชนิดมันจะไม่เหมือนแต่ละประเภทข่าวมันจะไม่เหมือนกันเนาะ
มันต้องมีคลังคำศัพท์เขาใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าโอ้โหความรู้ภาษาอังกฤษของเขานี่คือเป๊ะแน่นสำเนียงเวอร์เออ
ภาษาอังกฤษพี่ไม่ได้เป๊ะเวอร์มัน
แต่พี่เผยเรียนอินเตอร์มาถูกไหม
มันมี ใช่แต่ว่ามันก็มีอะไรอีกเยอะมากเลยนะทุกวันนี้ที่เพเองก็ไม่รู้เพไม่แน่ใจเพก็ปรึกษา Google เหมือนกันเอ๊ะมันออกเสียงยังไงเอ๊ะคำนี้มันแปลว่าอะไรเราก็ยังต้องเปิดดิกอะไรตลอดเวลาเลยนะถ้าถามว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนเหมือน skill นะเหมือนทักษะทุกอย่างบนโลกเนาะเราอยากได้มันเนี่ย เราก็ต้อง ทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมาทำย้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 ำซ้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 ำจะหั่นผักให้ได้เร็วๆมันก็ต้องทำซ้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 ำให้มันครบหมื่นชั่วโมงอ่ะไม่ใช่ว่าเออมีหมื่นชั่วโมงวันนี้ฉันจะทำเลยแปดพันชั่วโมงมัน
จะได้ครบหมื่นเร็วๆไง
เออจะมันมันเป็นไปไม่ได้มันต้องทุกวันทุกวันวันละนิดก็ได้วันละนิดก็ได้แล้วจริงๆทุกวันนี้เผยว่ามันง่ายนะเพราะว่ามันมีสารพัดแอปเลยฝึกภาษาอยากเรียนภาษาอะไรอ่ะมันมีหมดเลยฟังเข้าทุกวันทุกวันก็ได้
อ่า ค่ะ
Netflix เอยดูหนังฟังเพลงฟังข่าวบ้าง
ค่ะ
สลับมาฟังบ้างเพราะมันจะเป็นสับแสงอีกอีกประเภทหนึ่งก็เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยมันก็จะได้ไม่แบบไม่ท้องอะว่าเฮ้ยอะไรอะไม่ได้ชอบการเมืองเลยแล้วมาอ่านการเมืองโอ้ปวดหัวแต่จริงๆถ้าได้อยากให้อ่านสิ่งที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้ชอบ
อืม บ้าง
ใช่เพราะว่าคุณจะได้อะไรใหม่ๆจากมันเสมอหาโอกาสให้ตัวเองฝึกเจียดเวลามาจากการเล่น
อืม
Facebook ไอ จี TikTok จริงๆอ่ะมันก็มีขุมทรัพย์อยู่ในนั้นเหมือนกันนะแต่เผยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมพอทุกคนเข้าไปไม่รู้นะนี่เผยเป็นไปแล้วมันไหล
จริงๆหนูก็
ไหลไหมเป็นไหม
ไหล ไหล มันไม่ไปขุมทรัพย์ที่เราอยากจะตั้งใจหรอกพี่พอมันผ่านอุ๊ยอันนี้เสื้อซื้อที่ไหนนะ
เออ
อ่ะ
อ่ะเพื่อนฉันไปเที่ยวไหนเนี่ย เออเหรอ
เออผู้หญิงคนนี้สวยเว้ย
ไหลไหมไหล
ไหล
แต่ถ้าคุณเป็นคนจิตแข็งคุณตั้งใจ สิบห้า นาทีนี้เอาเลย เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือถืออ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ได้
บางคนเขาบอกเรียนภาษามันต้องมันต้องมันต้องใช้แต่ความเข้าใจมันต้องใช้บ่อยใช้ทุกวันแต่ว่าแบบอย่าไปเริ่มต้นด้วยความจำทำไมบางคนบอกเงี้ย
พี่ว่าทั้งสองอย่าง สมมุติเราเจอกันเราจะต้องถามเดียว่า how are you มันก็ต้องจำก่อนป่ะว่าเออฉันเจอคนนี้ how are you นอกจากว่าเออเราจะไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วเขา
อ่า
how are you ใส่เราตลอดเวลา
อืม
เออมันก็จะชินไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องจำหน่อย
ใช่
เพราะเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันจะแบบมันจะมาเองโดยธรรมชาติแล้วเราก็จะเรียนรู้ได้ดั่งธรรมชาติ ไปซื้อลูกชิ้นเราก็ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ Can I have one stick of your of your ลูกชิ้น อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
คนขาย
ฮะอะไร
อะไรนะครับ
อ่ะ เออใช่ไหม
เรื่องของอนาคตในวงการการอ่านข่าวของพี่เผยพี่เผยเคยมองไว้บ้างไหม
ไม่เคยเลย <laughs> เดียวไม่เคยเลย เดียเดียเดียววางแผนไว้เหรอ พี่ไม่เคยวางเลยนะ ว่าแบบสมมติย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีเนาะ อีก ห้า ปีข้างหน้าฉันต้องเป็นอย่างนี้ อีก สิบ ปีข้างหน้าไม่มีเลย
หนูว่าบางคนมันเป็นนะพี่
เออ แต่พี่ไม่เป็นว่ะ ขอโทษนะทำให้เสียใจผิดหวังหรือเปล่าไม่ได้แบบไม่ได้วางเป้าหมายอะไรในชีวิต
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรเลย เราแค่รู้สึกสนุกกับสิ่งที่เราทำทุกๆวัน
เออหนูก็เป็นคนสนุกกับสิ่งที่ทำจริงๆพี่เผยตอนอ่านข่าวทางทีวีอ่ะหนูไม่เคยมองเป้าตัวเองเลยนะแต่พอหนูทำ
แค่นั้นเอง
YouTube หนูมีเป้านะมันเป็นเพราะอะไรอะพี่เผย
เป็นเพราะว่าอันเนี้ยเวลามันเป็นออนไลน์อ่ะพี่ว่าด้วยด้วยความที่คุณเห็นเลยว่าคนมาวิวอ่ะเท่าไหร่ กดไลค์เท่าไหร่ กดแชร์เท่าไหร่ ตัวเลขมันขึ้นทันที พี่ว่ามันส่งผลทางจิตวิทยาทันทีเออ
แต่พอแบบอันเนี้ยพอเราแบบอ่านข่าวเราเออ เราไม่ได้
ของเรามันมาเป็นเรตติ้ง
เออมันมาเป็นเรตติ้ง
มันเป็นกราฟ มันเป็นกราฟ
แล้วบางทีมันควบคุมยากถามแบบเนียนๆเลยเครียดไหม
เครียด เครียดไหมเหรอ
เวลาแบบเออเรตติ้งมันเรตติ้งมันยังไงเนี่ยข่าวเย็นเนี่ยฮะมันยังไง
ติ้ง เออ ก็ตลาดนี้มันเป็นอย่างนี้อะเนาะ ธรรมดา ธรรมดา มันเป็นเกณฑ์วัดที่อุตสาหกรรมเขายอมรับกัน เราก็ต้องเดินตาม เดินตามวิธีวัดแบบนี้ ทุกช่องก็แข่งกันแบบนี้ แต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแหละในวงการนะเผยว่าท้ายที่สุดเราก็ควรทำงานอะเราก็ทำให้มันดีที่สุดตามหน้าที่ของเรา
อืม
ผลมันออกมาเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับมัน ก็ไม่ดีเราก็ปรับปรุงไป นี่แหละเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่
ค่ะ
เอ ไอ เราไม่สมบูรณ์แบบ
พี่เผยบอกหน่อยว่ามีอะไรตอนนี้ให้คนได้ติดตามดูพี่เผยในการแบบอ่านข่าวหรือทำอะไรอยู่บ้างตอนเนี้ย
อ๋อได้ค่ะเอ่ออ่านข่าวเย็นช่องวันนะคะ กับเดียด้วยเดียก็อยู่ในท่อนของบันเทิงนะคะ ข่าวเย็นช่องวันค่ะ
ชอบคำว่าท่อนค่ะ
ท่อน สี่โมงครึ่งตอนเย็นถึงหกโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็ใน The Standard
ค่ะ
นะเป็นออนไลน์นะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ กับรายการ Global Focus ก็เป็นข่าวต่างประเทศค่ะ
นี่เห็นไหมความถนัดของเขาจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่เผยมากๆนะคะสละเวลามาให้เนาะ
ขอบคุณมากเลย